ต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อที่หนึ่งเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงและการเคลื่อนที่สองมิติ จะเป็นข้อที่สองนะคะ วัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัวใน สาม วินาที ซึ่งได้การกระจัด สิบแปด เมตร และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวใน ห้า วินาที ต่อมาได้การกระจัด สี่สิบ เมตร จงหากความเร็วต้นของวัตถุ ขอความเร่งของวัตถุ วิธีทำนะคะ ก่อนที่จะไปทำเราจะมาวาดภาพประกอบให้เห็นว่าโจทย์ถามถึงอะไรนะคะ วัตถุชิ้นหนึ่งจะให้เป็นวงกลมนะคะ ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงใช่ไหม แล้วได้ความเร่งคงตัวใน สาม วินาทีก็คือเวลาวัตถุชิ้นนี้มีการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงอยู่ อยู่ สาม วินาทีนะคะ ก็คือตัวแปร t แล้วก็ได้การกระจัดมาอีก สิบแปด เมตร ก็คือ s นะคะ s vector เท่ากับ สิบแปด เมตร ซึ่งวัตถุเคลื่อน แล้วก็วัตถุชิ้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปอีกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เคลื่อนที่ไปอีกเลย ซึ่งวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวได้เวลา t เท่ากับ ห้า วินาที ซึ่งต่อมาได้การกระจัด s vector เท่ากับ สี่สิบ วินา สี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็วัตถุชิ้นหนึ่งวัตคือวัตถุชิ้นแรกนะคะ ก็คือเคลื่อนที่ไปในเส้นตรงไปเรื่อยๆ วัตถุชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นแรกนะคะ จะอยู่ที่เป็นความเร็วต้นก็คือ u vector แล้วก็ v ความเร็วคงตัวนะคะ vector เท่ากับเขาถามหา u กับ v แล้วก็สองตัวนี้ได้คำตอบมาก็จะได้ความเร่งนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ไปวิธีทำกันต่อเลยค่ะ วิธีทำกความเร็วต้นของวัตถุนะคะ เขาถามถึงความเร็วต้นของวัตถุจะมีสูตรอยู่ว่าจากสูตร s เท่ากับ u บวก v หารด้วย สอง คูณด้วย t นะคะ เรามี s มี t ยังไม่มี u กับ v นะคะ จากนั้นเราต้องไปหา v ด้วยความเร่งคงตัว ความเร็วคงตัวก่อนนะคะ หา v เวกเตอร์จากความ เร่งคงตัว จะได้เป็นสูตร v เวกเตอร์เท่ากับ s เวกเตอร์หารด้วย หารด้วย t นะคะ s เท่ากับ สิบแปด หารด้วย สาม เมตรนะคะ v เวกเตอร์จะเท่ากับ แปด เมตรต่อวินาที จากนั้นจากสูตรความเร็วต้นจะเป็น u เท่ากับ เออ s เท่ากับ u บวก v หารด้วย สอง ส่วน t เรามี s มี v มี t แล้ว จากนั้นโจทย์มันถามถึงความเร็วต้นของวัตถุ ก็จะได้เป็น หา ความเร็ว ต้น ของวัตถุนะคะ สูตรเดิมเลยค่ะ s เท่ากับ u บวก v หารด้วย สอง คูณด้วย t u มีค่าเท่ากับยังไม่รู้ เอ้ย s มีค่าเท่ากับ สิบแปด s vector u ยังไม่รู้นะคะ ติดไว้ก่อน แล้วก็บวกด้วย v ก็คือ แปด หารด้วย สอง คูณด้วย t ก็คือ สาม นะคะ จากนั้น เราต้องการหา u ใช่ไหมคะ ก็เป็น สิบแปด u บวก แปด มันหาร สอง อยู่ก็ย้าย สอง ขึ้นมาคูณ แล้วก็ สาม มันคูณอยู่ก็ย้ายลงมาหาร ก็จะเท่ากับ u บวก แปด สิบแปด คูณ สอง ได้ สามสิบหก หาร สาม เป็น สิบสอง นะคะ เท่ากับ u บวก แปด แล้วก็ต้องการหา u แต่ว่า แปด มันติดลบอยู่ก็ย้ายมาเป็นลบ สิบสอง นะคะ สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ u สิบสอง สิบสอง ลบ แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่ u นะคะ ได้ ก็จะเป็น u เท่ากับ สี่ u นี่มี เมตรต่อวินาที แสดงว่าความเร็วต้นของวัตถุเราได้เป็น u เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาทีนะคะ ต่อไปจะมาหา ขอไข่ ความเร่ง ของวัตถุ จะได้จะมีสูตรอยู่ว่าวิธีทำ v เวกเตอร์เท่ากับ u เวกเตอร์บวก a เวกเตอร์ t นะคะ จะหา a ความเร่งนะคะ ก็จะเป็น a เวกเตอร์เท่ากับ v เวกเตอร์ u มันบวกอยู่ก็จะได้เป็นลบ u เวกเตอร์ แล้วก็หารด้วย t นะคะ เราทราบค่า v ค่า u แล้วก็ค่า t แล้ว เราจะหาความเร่งของวัตถุได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็น v เท่ากับ แปด นี่นะคะ ลบ u ก็คือสี่ที่เราหาได้มา t ก็คือสามนะคะ ความเร่งต้นในเวลา ปึ๊บ แล้วก็แปดลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ หารด้วยสาม แล้วก็สี่หารสาม a หนึ่งจุดสามสาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ดังนั้น ความเร็วต้น ของวัตถุ มีค่าเท่ากับสี่เมตรต่อวินาที และความเร่งของวัตถุ มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสองหรือ หนึ่งจุดสามสาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ ก็เสร็จสิ้นในข้อที่หนึ่ง